เสือสุดยอดเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณรอบด้าน ยิ่งเป็นวัตถุมงคลเสือที่อยู่ในสายวิชาของสำนักเขาอ้อ การันตีความเข้มขลังด้วยนามของพระเกจิอาจารย์มากมายในอดีตจนถึงปัจจุบัน เปิดบูชาแล้ว เครื่องรางเสือพยัคฆราชเขาอ้อ โดยพระอาจารย์รรสิริ วัดภูเขาทอง จังหวัดพัทลุง ครั้งแรกของรูปหล่อเสือเนื้อโลหะอุดมวลสารเขาอ้อของแท้จากวัดครับ ปลุกเสกถึงสามวาระใหญ่ โดยเกจิอาจารย์สายเขาอ้อมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ก่อนที่ของจะหมดครับ วัตถุธาตุมงคล เสือ เป็นเครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์ เด่นดีครอบจักรวาล ทางด้านเสน่ห์เมตตาบารมี มหาอำนาจ เสริมตบะ เป็นมหากัน มหาอุด มหาปราบ มหาชนะ แคล้วคลาดคงกระพัน มีอำนาจสะกด กัน แก้สิ่งชั่วร้ายจากพลังงานอัปมงคลทั้งหลาย จะเข้ามากล้ำกลายมิได้เลย